น้องน้อง พี่มาสมัครงานแต่พี่ลืมปากกามาขอยืมปากกาหน่อยได้ไหมครับ
โอ๊ยไม่ให้หรอกปากกานี่ก็มีอยู่แท่งเดียว และที่นี่เขาก็รับอยู่แค่คนเดียว เราเป็นคู่แข่งกัน ไม่ให้หรอก
น้องผู้หญิง พี่ก็มาสมัครงานเหมือนกันขอยืมปากกาหน่อยได้ไหมครับ
อุ้ย พังแล้ว
พี่คะนี่ปากกาหนูก็ได้ค่ะ
เออแล้วนี่เขาเรียกสัมภาษณ์แล้วหนูยังไม่เข้าไปเหรอ
อ๋อ คนสองคนนั้นเมื่อกี้เขาเก่งมาก แล้วบริษัทเนี่ยเขาก็รับแค่คนเดียว หนูรู้ว่าหนูแพ้แล้ว แต่หนูก็อยากพยายามต่อไป
อืมสู้ๆ คุณชื่ออะไร
ได้ค่ะ
ผมไม่ได้ถามคุณ ผมถามน้องคนเนี้ย
อ๋อ ชื่อยาดาค่ะ
ยินดีด้วยนะครับ คุณได้ร่วมงานกับบริษัทเรา
หนูเหรอ
ใช่ครับ บริษัทเราไม่ต้องการคนเก่ง แต่ต้องการคนที่มีน้ำใจและสามัคคีกัน